สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำขนมถ้วยน้ำตาลแดงหรือขนมโกสุ้ยของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ทานกับมะพร้าวนึ่งคลุกเกลืออร่อยมากๆค่ะ เริ่มแรกเราจะนำน้ำไปตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ คนจนน้ำตาลละลายดีแล้วก็พักให้เย็นค่ะ ต่อไปเราก็จะทำส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งสามตัวค่ะ ใส่ลงไปตามอัตราส่วนที่แอดมินขึ้นไว้ให้ตรงหัวข้อเรื่องนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ที่พักให้เย็นแล้วใส่ลงไป แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆคนนะคะ เราจะคนไปจนแป้งของเราไม่มีก้อน แป้งของเราละลายดีนะคะ ใช้ตะกร้อแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีตะกร้อก็ใช้ทัพพีคนแต่ต้องคนนานหน่อยนะคะ ค่อยๆคนค่ะ คนไปเรื่อยๆ ใส่น้ำตาลลงไปจนหมดนะคะ คนจนแป้งของเราละลายดี ค่อยๆทยอยใส่จนน้ำตาลของเราหมดนะคะ พอแป้งของเราละลายดีแล้ว เราก็จะนำมากรองเพื่อให้เนื้อขนมของเราเนียน แล้วก็ถ้าเกิดมีเศษอะไรเราก็จะได้เอาออกในช่วงนี้นะคะ มันก็ยังเป็นก้อนอยู่ เราก็ไม่เอานะคะ เราก็ทิ้งไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมะพร้าวขูดนะคะ คลุกเกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้เกิดความเค็มนะคะ แล้วก็นึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งห้านาทีนะคะ ต่อไปเราก็จะนึ่งถ้วย นึ่งถ้วยด้วยไฟแรงนะคะ สิบนาทีค่ะ พอครบสิบนาทีเราก็เปิดฝาออกอย่างรวดเร็วไม่ให้น้ำหยดลงไปนะคะ เราก็นำขนมของเรามาหยอด หยอดให้เกือบเต็มถ้วยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝา เราจะใช้เวลานึ่ง แปดนาทีค่ะ ขนมของเราก็จะบุ๋มแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำออกมาพักไว้ให้เย็น แล้วก็จัดจานเสิร์ฟพร้อมกับมะพร้าวนะคะ มะพร้าวที่เรานึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ก็จะมีรสชาติหวานเค็มมันนะคะ หาทานยากแล้วลองทำกันดูค่ะ